วันนี้วันศุกร์นะวันสุดท้าย Spot Bitcoin ETF เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะอ่ะวันนี้นะครับถ้าไม่รวมยอด BlackRock นะคุณดูบรรทัดล่าสุดนี่นะแดงหมดเลยว่ะ Grayscale ไม่ซื้อไม่ขายนะครับ Fidelity ลบไปนะขายทิ้งมา ห้าร้อย กว่า บี ที ซี ARK ขายทิ้งมา สี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ Bitwise ขายไป หนึ่งร้อยสอง รวมๆวันนี้นะขายไปแล้วพันกว่าสำหรับผมถือว่าเยอะนะครับถ้าเกินพันเมื่อไหร่สำหรับผมก็ก็ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่รวมยอด BlackRock ถ้า BlackRock ซื้อเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงพันเพราะมันจะดึง balance กลับมานะครับภาพยังค่อนข้างที่จะบวกบวกลบลบอยู่ในกรอบแคบๆผมก็บอกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าบิตคอยสูงไปมันก็จะโดนกดลงมากดลงมาแล้วต่ำไปมันก็จะดันขึ้นไปนะมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยไปแต่กรอบเนี้ยมันจะเล็กลงใครดูเทคนิคก็แถวๆนี้ก็ดูเหมือนเหมือนจะเลือกทางยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยฝนตรงฝนตรงนี้มันนานมากแล้วนะตรงนี้เป็นฐานใหม่แล้วใช่ไหมนะครับแล้วถ้าจะไปต่อมันเวลามันไปมันก็กระชากไปเลยนะมันไม่มันไม่จำเป็นต้องย่อถ้าจะลงหนักๆคุณก็ต้องไปประเมินแล้วมันจะลงเพราะอะไรนะครับมีสถานการณ์อะไรที่มันจะดันมันลงนะส่วนตัวตอนนี้ทุกๆอย่างดูจากตลาดทุนดูจากการกลับดอกเงินพร้อมที่จะไหลเข้ามาในระบบคริปโตเคอเรนซีน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เงินจะเข้ามาได้นะครับปัจจัยบวกสำหรับผมบวกกับลบอะไรมากกว่ากันบวกมากกว่านะครับบวกแล้วก็แต่มันจะไปเมื่อไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับคุณก็ต้องประเมินสถานการณ์กันอีกทีนึงปัจจัยหลักๆที่จะดัน บี ที ซี ไปได้ไกลอีกทีนึงคือเงินจากกองทุน อี ที เอฟ นะครับประเมินสถานการณ์ อี ที เอฟ ให้ดีว่าหลังจากนี้นักลงทุนสถาบันจะใส่เงินเพิ่มเพราะอะไรถึงจะใส่เงินเพิ่มอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าใส่เพิ่มราคามันก็ไปต่อถ้าไม่ใส่เพิ่มก็อยู่แถวนี้แต่ดูแล้วก็ไม่ได้ขายออกมันไม่ขายออกมันก็อยู่ประมาณนี้แหละนะฮะราคา บี ที ซี ล่าสุดฐานใหม่เนี่ยอยู่แถวๆ หกหมื่น กับ ห้าหมื่น ปลายๆแล้วนะฮะ ห้าหมื่น ปลายๆกลายเป็นของถูกไปประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ บี ที ซี นะครับก็เป็นห่วงทุกคนนะครับหลังจากนี้จะมีความโลภมาให้ทดสอบกันเยอะแยะเลยนะครับเราก็ดูให้ดีนะยังไงผมก็ย้ำคำสุดท้ายนะว่า เงินง่ายๆไม่มีใน easy money ไม่มีในโลกนี้นะครับอะไรที่มันได้มาง่ายๆไม่ต้องใช้ความพยายามเขาพูดแล้วมันง่ายจังนะอย่าหลงเชื่อย้ำอย่าหลงเชื่ออะไรที่มันง่ายเกินเหตุฟังแล้วจักจี้นะฮะไม่มีหรอกนะครับพาคุณไป เลี้ยงข้าวไปดูที่สวยๆหรูๆไปดูคนกระโดดโลดเต้นกรีดร้องดีใจได้เงินเยอะ ภาพลวงตาทั้งนั้นนะฮะแล้วคุณก็เป็นเหยื่อนะพอออกมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยมันไม่เห็นไปตามที่มันพูดเลยวะนะฮะอันเนี้ย เจอกันเยอะนะครับเดี๋ยวในวงการคริปโตก็คงจะมีโปรเจกต์แบบนี้เกิดขึ้นนะไม่ใช่มีอ่ะตอนนี้ก็มีแล้วนะผมแค่ไม่อยากจะเปิดเอ่ยชื่อนะฮะเยอะแยะเลยนะอย่าหลงเชื่อชวนคุณมาไปนั่งสัมมนาเดี๋ยวจะสอนเทรดคริปโตเดี๋ยวจะสอนชวนลงทุนโอ้โหแล้วมีคนนั่งกับคุณเต็มไปหมดเลยไอเราไปไงฮะฟังไม่รู้เรื่องฮะฟังเสร็จ บ้าจี้กับเขาโอ้คงจะดีนะครับ นั่นฟังรู้เรื่องกี่ประโยคนั้นอะปรากฏไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่าคนมันเยอะอะคงใฝ่จะใช่นะ บางทีก็หน้าม้าทั้งนั้นแหละนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกงั้นอย่าหลงเชื่อเรื่องแบบนี้นะเตือนแล้วเตือนอีกนะผมเสียใจมากถ้า เพื่อนๆในช่องไปโดนอะไรแบบนี้มานะครับ